บุญมา <laughs> ดมมันจิ เหม็นสาบไหมบุญมาไม่อาบน้ำ หนูดี เป็นยังไง ฮะ เอ้ย โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ยไม่ไหวละง่วงนอน นอนเป่าพัดลม แม่นางนี่ก็บายเกินไปไหมเนี่ยฮะ ดูน้องนู้นน้องตัวเล็กนู้นน้องยังไม่กวนเลยนู้นนู้น นู้น กะทิไปเล่นไม้กวาดอีกแล้วลูก โอ้ย โอ้ยใครจะสบายเท่าเธอและบุญมา โอ้ย ลมวอยวอย หนังท้องตึงหนังตาหย่อน สู่ขิด <laughs> บุญมา ไฟไหม้ตื่นเร็ว เอ้ย <laughs> ตื่นเร็วไฟไหม้ ฮะ ทางนู้นก็แผ่ ทางนี้ก็แผ่ โอ้พี่เตรียม <laughs> ได้เลขกี่ตัวแล้วพี่เตรียม จกพุงบัญชีโอ้จกพุงบัญชี โอ้ย ม่วง น้องล่ะน้องนั่นฮะ กะทิไปเล่นไม้กวาดทำไมล่ะลูก กะทิ อะไรอีกอะพดด้วง จะกินทั้งวันเนี่ยเธอเนาะเธอ นั่นนะ